กราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภา ท่านสมาชิกวุฒิสภา ท่านผู้ทรงเกียรติณที่ประชุมแห่งนี้ กับผมนายอนุสิษฐ คุณากร ในฐานะ เลขานุการคณะกรรมาธิการกิจการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ ซึ่งที่ประชุม คณะกรรมาธิการ องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญโดย ท่านประธานกล้านรงค์จันทิก ได้กรุณามอบหมาย ให้คณะอนุกรรมาธิการ องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญคณะที่ 4 ซึ่งมีท่านประมลสุธีวงศ์เป็นประธานคณะอนุกรรมการ ได้ทำการศึกษา ในรายละเอียดของร่างพระราชบัญญัติมาตรการของฝ่ายบริหารในการป้องกันและปราบปรามการ ทุจริตฉบับที่พ.ศ.ซึ่ง ในรายละเอียดผมขออนุญาตว่า เมื่อสักครู่ ท่านดาวน้อย ได้กรุณานำเรียน ถึงรายละเอียดต่างๆถึงที่มาและความเป็นไป ผมขออนุญาต คงไม่ อภิปราย ซ้ำกับที่ท่านได้นำเสนอซึ่งเป็นข้อเท็จจริงปรากฏอยู่ใน รายงานการศึกษาในครั้งนี้อยู่แล้วครับ ในกรณีที่ การพิจารณาการศึกษาของคณะกรรมาธิการกิจการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ ทางกรรมาธิการได้นำเอาประเด็นที่สำคัญ มาพิจารณา โดย นำเอากฎหมายที่เกี่ยวข้องหลายๆฉบับเข้ามาร่วมพิจารณาร่วมอยู่ด้วย ทั้งในเรื่องของรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช 2560 มาตรา 243 วรรค 1 วรรค 2 วรรค 3 วงเล็บ 1 วงเล็บ 2 วงเล็บ 3 และวรรคที่ 2 ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการยกร่าง พระราชบัญญัติมาตรการของฝ่ายบริหารฉบับนี้ ประเด็นที่มีการแก้ไข ในรายละเอียดของร่างพระราชบัญญัติต่างๆนั้นคณะกรรมาธิการกิจการองค์กรอิสระ เห็นว่าเป็นเรื่องที่มีความจำเป็น ที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง หน้าที่และความรับผิดชอบ ของ ต้องขออนุญาตเรียกว่าปปท.เพื่อให้สอดรับกับรัฐธรรมนูญ มาตรา 243 วรรค 2 และพรบประกอบ รัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต แห่งชาติ มาตรา 62 ซึ่งในเรื่องนี้ผมขออนุญาต นำเรียนโดย PowerPoint เป็นส่วนประกอบ ในประการแรกครับ รัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้อย่างชัดเจนว่าการกระทำการทุจริตต่อหน้าที่นั้นเนี่ย เมื่อปปช.ได้ดำเนินการไปแล้ว สามารถจนถึงขั้นในเรื่องของการรับไว้ไต่สวนในกระบวนการไต่สวนของปปช.ทางปปช.เองเนี่ยสามารถที่จะมอบหมายภารกิจนี้ให้กับหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามการทุจริตได้ ทั้งนี้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ และเรื่องที่จะมอบได้นั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เป็นความผิดร้ายแรง หรือเป็นเรื่องที่เป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐ บางระดับ ฉะนั้น ในประเด็นในจุดนี้ครับจึงเป็นประเด็นที่สำคัญว่า ในกฎหมายฉบับเดิมนั้นเนี่ย กำหนดไว้ชัดเจนครับว่าปปท.เนี่ย สามารถที่จะดำเนินการ ได้ในเจ้าหน้าที่ระดับที่ต่ำกว่า ผู้อำนวยการ กองลงมานะครับ แต่ประเด็น ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยกำหนดไว้อย่างชัดเจนครับว่าภารกิจในเรื่องของการแก้ไขปัญหาการ ทุจริตและประพฤติมิชอบนั้นเนี่ยเป็นภารกิจของปปช.แต่เพียงหน่วยงานเดียวเพียงแต่ว่าปปช.นั้นเนี่ยสามารถมอบอำนาจในเรื่องของการไต่สวนนั้นเนี่ยให้กับหน่วยงาน ที่มีหน้าที่ในการรับผิดชอบ ในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามการทุจริตได้ซึ่งปัจจุบันก็จะมีปปท.และพนักงานสอบสวนเป็นผู้ดำเนินการ ฉะนั้นในเรื่องนี้เองจึงมีความจำเป็นครับที่จะต้องมีการปรับปรุงและแก้ไข ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เพื่อให้สอดรับกับภารกิจที่ได้รับมอบหมายจาก รัฐธรรมนูญ มาตรา 243 และรัฐธรรมนูญ และพรบประกอบรัฐธรรมนูญมาตรา 62 ครับนี่เป็นประการแรก ในประการที่2ครับ การเสนอ ของการแก้ไขปัญหา ที่ จะมอบอำนาจ ให้กับปปท.ดำเนินการในเรื่องของการขอหมายศาล ในเรื่องของการขอหมายจับจากศาลนั้น เป็นเรื่องที่มีความจำเป็นครับเพราะว่าในอดีตนั้น การดำเนินการของปปท.เนี่ยค่อนข้างมีข้อจำกัด แล้วก็ทำให้กระบวนการในเรื่องของการไต่สวนจนนำไปสู่การเข้าหาถึงตัวผู้กระทำความผิดนั้นเนี่ยกระทำได้ยากนะครับมีข้อจำกัดมีขั้นตอนมากมาย ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้จึง ได้ ลดขั้นตอนโดยเพิ่มอำนาจให้กับปปท.สามารถเข้าไปดำเนินการแต่อย่างไรก็ดีครับ ประเด็นในเรื่องของการมีอำนาจในการจับกุมควบคุมตัวหรือปล่อยชั่วคราวนั้นเนี่ย เป็นเรื่องละเอียดอ่อน และมีความจำเป็นที่จะต้องมีการทบทวนเครื่องมือ ทบทวน สถานที่ในเรื่องของการควบคุมตัว วิธีการฝึกฝนบุคลากร ต่างๆนั้นจึงมีความจำเป็น ซึ่งในอนาคตเนี่ยควรที่ต้องมีการออกระเบียบหรือเตรียมความพร้อมในเรื่องเหล่านี้ไว้อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตของผลการศึกษา ในประการที่3ครับ ในเรื่องของกระบวนการไต่สวนอย่างที่เรียนครับว่า กระบวนการไต่สวนของหน่วยงานของปปช.กับปปท.นั้นเนี่ยเป็นกระบวนการไต่สวนในลักษณะ เดียวกันใกล้เคียงกันก็คือ สามารถเข้าไปดำเนินการในเรื่องของการไต่สวนได้ในลักษณะเดียวกันแต่ในขณะเดียวกันครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งมีมาตรฐานในเรื่องของ ระบบกล่าวหาซึ่งมีความจำเป็นที่จะต้องมีการทบทวนเพื่อให้การทำงานเหล่านี้ สอดคล้องและสามารถสนับสนุนปปช.ในเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของการแก้ไขปัญหาการ ทุจริต ในระยะต่อไป ประการที่4ครับ เรื่องกรอบระยะเวลา ซึ่งเป็นสาระสำคัญของ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ของปปช.ฉะนั้นการมอบหมายภารกิจไปยังหน่วยงาน ที่มีอำนาจหน้าที่ลักษณะเดียวกันนั้นเนี่ยจึงจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องวางหลักเกณฑ์หลักการต่างๆให้สอดรับซึ่งกันและกันเพื่อทำให้การทำงานนั้นเนี่ยมีประสิทธิภาพและเป็นประโยชน์ต่อประเทศและประชาชนมากที่สุด ในส่วนของสำนักงานของปปช.และสำนักงานปปท.ในปัจจุบันนี้เอง จากการที่ได้ตรวจสอบจากกฎหมายทั้งสองฉบับและวิธีการทำงานในระยะที่ผ่านมานั้นเนี่ย จะเห็นได้ว่าการบูรณาการการทำงานร่วมกันเนี่ยยังอยู่ในระดับที่น้อย ฉะนั้น การเร่งรัดการบูรณาการการปรึกษาหารือการวางหลักเกณฑ์ ให้กับทั้งสองหน่วยงานเนี่ยที่จะต้องทำหน้าที่ร่วมกันในอนาคตจึงมีความ จำเป็นอย่างยิ่ง โดยสรุปครับ คณะกรรมาธิการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญพิจารณาแล้วเห็นว่า ร่างพระราชบัญญัติมาตรการของฝ่ายบริหารในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ฉบับที่พ.ศ.ประเด็นที่สำคัญคือความขัดแย้งของรัฐธรรมนูญหรือไม่นั้นเนี่ย จะเห็นได้ว่าร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ได้ผ่านการพิจารณา ให้ความเห็นชอบจากคณะกรรมการกฤษฎีกา ซึ่งมีท่านมีชัยฤชุพันธ์อดีตประธานกรรมการร่างกฎหมาย คณะที่1สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา และยังเป็นอดีตประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญฉบับปีพ.ศ. 2560 ซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญ เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้อยู่แล้วและในขณะเดียวกันจากการตรวจสอบขององค์กรอิสระ ตามรัฐธรรมนูญที่เราได้มีการพิจารณาอยู่ในหลายวาระนั้นเนี่ยเห็นว่าการดำเนินการต่างๆนั้นเนี่ย ไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามโทษครับรัฐธรรมนูญฉบับพ.ศ. 2560 รวมทั้งพรบประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2561 สำหรับคำนิยามต่างๆกับความไม่ชัดเจนหรือความยังไม่เข้าใจถูกต้องตรงกันนั้นจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องมี กรรมาธิการ ขึ้นมาศึกษาในรายละเอียดเรื่องนี้เพื่อจะนำไปสู่การยกร่างกฎหมายฉบับที่สมบูรณ์จึงขอกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาและสมาชิก วุฒิสภาทุกท่านได้กรุณาพิจารณาและให้ความเห็นชอบในหลักการในวาระที่หนึ่งนี้ด้วยครับขอบพระคุณครับ